ตายน้ำมันหลัง ประมาณหนูตื่นแป๊บนึง หลับเลยหนูก็จะหลับ หนูตื่นเลยหนูก็จะหลับ หนูจะหลับ
ไลฟ์ไลฟ์
ทำเนี่ยทำอย่างนี้ลง
<laughs> ขู่ไหมขู่
ไม่ถูกหรอ ให้ดูนะ ให้ คนดูนะ
มีเหนียงด้วยนะเหนียงมาแล้ว เหนียงมาแล้ว
ทำคางสองชั้นแต่นี่ทำคางสองชั้นได้ แต่นี่ทำคางสองชั้นได้ เป็นความสามารถพิเศษ เป็นเด็กน้อยที่ทำคางสองชั้นได้
อือหือ
ไม่น่าเชื่อทำได้ยังไงเป็นเด็กตัวน้อยมีคางสองชั้นได้ยังไง
<laughs> มีความหมั่นเคี้ยว มีความหมั่นเคี้ยว
มัน จะกอดแขนนี้ได้ไหมแขนป้องๆนี้ได้ไหม ในขนาดมิชลิน
สวัสดีค่ะ สสวกคืออะไรสุขสันต์วันเกิดเหรอ
วันเกิด
อ๋อสสวก
แต่ว่าก็สุขสันต์วันเกิด อาจารย์ ไป
ใครมานะ
อย่ายืดเลย
เอาพี่พาน
ไม่ใช่พี่พานมาพี่พานมาแล้วพี่พานมาแล้ว
เช้าพี่พานหาพี่พานลงไปหาน้องหาไม่เจอ
ไม่เจอ น้องไปข้างนอกเลย ฉันนี้ก็ไปซื้อกาแฟนะคะ
ซื้อกาแฟกิน
อัน นี้ติดกาแฟค่ะ
อ่า
โอ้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 
วันนี้คุณปู่ว่างค่ะอายาย่ามาแล้วค่ะ
โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
ลงไปนอน
มองปู่
เจอกัน
เลย
ไม่รับ
แล้ว
พอพี่พานออกอะ ตาแป๋วเลย
สวัสดีค่ะวันนี้หนูตื่นแล้วนะคะ
เขาฉลาดมากเลยนะวางแล้วเขากรี๊ดแล้วจะให้อุ้ม
ปกติ
ไอ้
คือ
<laughs> ติด
อุ้ม
อุ้มหลับแต่วางกรี๊ด
<laughs> รู้
รู้มือแล้ว
อู้มองกล้อง
อ่ะมองกล้องหน่อย
มองกล้องล่ะคะ
แล้วคุยด้วยรู้จักยิ้มนะ
แม่
มองฟังแล้วเนี่ย
ฟังเสียงใช่ค่ะฟังเสียงแล้วก็ยิ้ม
แม่ด้วย
พี่พานคุยเก่ง
คุณแม่ ดูคุณแม่สิ
อ
คุณแม่นี่เนี่ยดูดิทุกคนดูเห็นไหมฉันนี่ตาแป๋วเลยวันนี้
ื ม อืม
ธรรมดาเห็นหลับตานะเล่นเกมซ่อนตาดำอยู่ วันนี้
วันนี้แสนดี
ฉันนี่ตื่น
จะปลุกทุกคน
ฮานา ว
หนูตื่นทุกคนต้องตื่นสิคะ
ิ เพลงก็กล่อมแต่ตาใสมากเลยนะ
วันนี้เพลงกล่อมวันนี้เพลงกล่อม
สวัสดีพี่ๆค่ะ
ปูจะหลับแล้วปูจะหลับแล้วแต่ว่ามัน โอ้โอ้โอ้ ทำไม
ประธานจะมันเขี้ยว
มันเคี้ยว
มันเป็นยังไงคะ
2,500สวัสดีค่ะ
โอ้
ตัวโตแล้วค่ะ
โตแล้ว นะ
คุณปู่แอบมันเคี้ยว
โอ้ตั้งมันเที่ยวสิมันรู้จิ้วทำไมมันใช่ทำไม จะเอา อย่ามายุ่ง
ขอสักเท่าไหร่ 4,000 นะคะ
อย่ามาจับ
ฮะ
อย่ามาจับ
4,000นะปัดแน่
อย่ามาจับ
อ๋อ
กับ
ซีโร่
ไอ้ของเธอ
ยามาจับ
กง
หมูเด้งอะ
อย่ามาจับ
กงหนอกระป่ากงห
มาแบบโกหกเลยแม่จ้าหอม
หอมธรรมดาเลยทำไมแต่ว่าไม่ถูก
อย่าถู
<laughs> มันไม่ได้ก็เหมือนที่รักอะ
อ่า
ที่รักก็ฟัดอะ
นะนะนะ
อืมคุณปู่ไม่เหงาค่ะคุณปู่เมื่อวานอุ้ย เฮ้ย
เหม็นหน้าปู่ เหม็นหน้าปู่
จามติดกันนี้แถบนี้เลย
เหม็นหน้าปู่ เหม็นหน้าปู่
อาชิวอาชิวอาชิว
อาชิวอาชิว
แสนดีหัวล้านแล้ว
อืม
วันนี้แสนดีหัวล้านแล้ว
<laughs> เป็นนักบุญอันตน
เดี๋ยวแสนดีจะโกนหัวแล้วพ่อเขาบอกเขาจะโกนหัวให้แสนดีแล้ว
โกนหัว โกนเองไม่ต้องมีพิธี
ไม่มีพิธีนะไม่ต้องมีพิธี
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงค่ะโอ้แต่งตัวหวานซะขนาดนี้
มันทักแสนดีเป็นผู้ชายแสนดีโมโหนะ
อ๋อ <laughs> โมโห
แสนดีโมโหนะเออแสนดีหวานขนาดนี้ไม่บอกแสนดีเป็นผู้ชายได้ยังไงนะ ไม่แสนดีนะ
ขอบคุณครับ
นี่คือไลฟ์เหรอ
ไลฟ์ค่ะ เดี๋ยวโอ้หน้าแดงมาก
ทำไม
เอ
เดี๋ยวเงียบ๊ เดี๋ยวนมแล้ว
ฮะ เพิ่งกินไป
เออ
แล้วก็หาไปงั้นแหละ อาจจะง่วงแต่ว่าพยายามแบบฝืนเนี่ย ง่วงแหละ
อยู่นิ่งไปอยู่นิ่งไปอยู่นิ่งไปต้องเดินต้องเดินให้เดิน
เดิน <laughs> นี่ได้อุ้มกันหรือยังคะ
เดินหยุด หยุด
พ่ออุ้มแล้ว
อุ้มแล้ว
แม่ อุ้มแล้วเมื่อเช้า
มันไปหมดแล้ว
แสนดีก็อยู่นิ่งไม่ได้แม่หยุดร้องเลย
ต้องเดิน
พอเดินปั๊บหยุดร้อง ง่วงนะเฮ้ยอย่าฟ้องอย่าเมานะอย่าเมา
ง่วงแล้ว
โอเคโอเคแสนดีบอกอย่าเมา อย่าเมาแสนดี
<laughs> รอคนต่อคิว
อย่าเมาแสนดี
สวัสดีครับไม่ใส่ถุงมือใช่คุณหมอบอกไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่าพัฒนาการเขาเนาะ ให้หยิบจับอะไรอย่างงี้จับหน้าจับตา
แต่หน้าเป็นรอยนิดหน่อย
นะเป็นรอย <laughs> คุณหมอบอก เป็นรอยแต่ว่าเดี๋ยวหายไว
กินเก่งเนาะ
ใช่ อุ้ยมองกล้องอีกแล้วค่ะ หมอมองเลยไปไหนวะเนี่ย <laughs> สู้กล้องเหรอ สู้กล้องเหรอ อุ้ย แก้มห้อยเลย แก้มห้อยเลยค่ะ
ไปไป เดินเดิน
เข้าคิวเหรอ ผมหายไปไหนผมหายผมไปเที่ยว
ผมร่วง
ผมร่วง
ผมร่วงไหมแม่นี้
อืม
ร่วงผมร่วง
ผมร่วงค่ะ
ผมร่วงไงหนูว่าผมร่วงไง
เฮียบอกว่าเดี๋ยวร่วงอีกทีก็6
ทำน้องมา
เดือน
เดี๋ยวปล่อยใหญ่
เดี๋ยวจะร่วงอีกหลายรอบ
ถ้าเราไม่โกนก็ได้นะ
ไม่เกินก็ได้อยู่
ได้
พ่อเตรียมซื้อใบมีโกนมาแล้วอุ้ย จะต่อยเหรอจะต่อยเหรอ อือ อือ <laughs> น้องใส่ถ่านกี่ก้อน
สอง
<laughs> ถ่านอัลคาไลน์
นะครับ
ไม่เคยใส่ถุงมือเลยใช่ไม่เคยใส่เลยตั้งแต่แรกค่ะ <laughs> มันหลวม
ไม่รวม
<laughs> ไม่เคยใส่ตั้งแต่แรกเลยแล้วคุณหมอบอกไม่ต้องใส่หรอก เขาจะได้มีพัฒนาการหยิบจับอะไรอย่างนี้นะคะ ใช่แล้วหมอบอกว่าไม่ต้องกลัวแบบข่วนหน้าเพราะว่า ข่วนเดี๋ยวมันก็หายใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่
เป็นร่องรอยนิดหน่อยโอเคแหละ
ใช้ตัดเอาขยันตัดนี่ก็มีรอยข่วนนะคะเนี่ย <laughs> ปู่จะวางกี่โมงคะ
ปู่วางไม่ได้ ปู่วางกี่โมง
<laughs> ปู่ไม่วาง
ปู่ไม่วางค่ะปู่ไม่วางค่ะ วางปู่จะได้อุ้มนะ
<laughs> เมื่อวานปู่ไปถ่ายทั้งวันเนี่ย
เพราะว่าเวลามาแล้วหนูจะหลับ
ใช่
ใช่
นานๆจะลืมตาสักที
ใช่ วันนี้ ปู่ต้องอุ้มหนูเลยเพราะว่าหนูตื่นไงว่าหนูตื่นขึ้นมา มองเห็นหน้าปู่เนี่ยปู่ก็อยากจะอุ้มหนูโอ้
เขาบอกเมื่อคืนปู่ร้องเพลงเพราะนะคะ
นะคะ
<laughs> ฝากรายการใหม่ด้วยนะคะ อะไรนะคะพ่อ
Sing Me Your Song
Sing Me Your Song
Sing Me Your Song เพลงรักของเธอ เพลงรักของเธอ เพลงรักของเธอถ้าเป็นให้สันติจะร้องเพลงว่าอะไร พักซ้ายเออทำไมอ๋อโอ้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 ไม่พักไม่พัก
ไม่พักไม่พัก
ห้ามพักเลยครับ
<laughs> ห้ามพัก
ห้ามพัก
เมื่อคืนดูด้วยค่ะขอบคุณครับ
พัก
เมื่อคืนดูด้วย
พักสายตาเสร็จนะคนดี
นี่อะไร
คนดี
ผ้าค่ะ
หางที่เหลือ
<laughs> ขอบคุณครับ
ให้พ่อด้วยนะ พ่อให้
สลับมือละ <laughs> เตียงนอนได้ใช้ไหมก็ใช้ตอนนิดหน่อย
ไม่ใช่ เตียงเขาเหรอ
ฮะ
ได้ใช้ไหมใช่
ใช้ ตอนนอนเนี่ย
ไม่ใช่สิ
แต่ก็ต้องกล่อมเขาก่อน มาละแฝดพ่อแฝดปู่ มาแล้ว ลูกสาวค่ะ หัวมันลูกชายเงี้ยเหรอ
ว่าลูกสาวใครเกิดมาจะผมครึ่งหลังเลยมี ไม่ใช่ลูกเงือก
ลูกเงือก
เด็ก